สวัสดีนะครับ วันนี้แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอ คู่มวยระหว่างสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับจะปะทะกับ Fabio Pinca นะครับชกกันในประเทศฝรั่งเศสครับ วันที่ชกกันก็ตรงกับวันวาเลนไทน์ครับ 14 กุมภาพันธ์ปี 2013 ครับ ตอนนั้นนี่สิทธิชัยอายุ 22 ปีครับ ส่วนปินก้า 29 ปี ชกกันในแบบมวยไทย 5 ยกนะครับ แต่มีที่ป้องกันศอกครับ เป็นศึก Best of สยามครับ มาดูนะครับ ทั้งคู่นี่เคยเจอกันมาแล้วนะครับ เมื่อปี 2010 ครับ เป็นทางฝั่งของสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับ เอาชนะคะแนนไปได้ มาดูไฟต์นี้ครับ ต้องมาเจอคู่ปรับเก่าครับ ปินก้านี่ก็ผ่านมวยไทยดีๆมาเยอะนะครับ เคยชนะแสนชัย แสนชัยพีเคแสนชัยมาด้วยนะครับ แล้วก็ชนะสุดสาครมาครับ เคยปะทะกับอัตชัยเข้มศิษย์สองพี่น้องครับ โบวี่ครับ ไม่ธรรมดาครับกระดูกมวยนี่ถือว่าใช้ได้แล้วเนี่ยครับบิดตรงไปครับปินก้า คือสไตล์นี่มวยไทยจ๋าเลยนะครับ ไม่ใช่คิกบ็อกซิ่ง ก็แบบสไตล์ก็คนไทยเลยครับ ต่อยซ้ายไปครับสิทธิชัย ปินก้านี่เป็นแชมป์ 67 กิโลกรัมราชดำเนินด้วยนะครับ ดีกรีไม่ธรรมดาก็แชมป์ WBC อีกครับ แชมป์ไลออนไฟอีกครับ แชมป์ไทยไฟท์ครับ เตะซ้ายครับสิทธิชัย ส่วนสิทธิชัยก็ไม่ต้องพูดถึงครับ แชมป์มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลุมพินี 147 ปอนด์นะครับ แชมป์ประเทศไทย 147 ปอนด์ แชมป์กอรี่ครับ กอรี่นี่ป้องกันได้ถึง 6 ครั้งนะครับ แชมป์คิกบ็อกซิ่ง ก็เคยถูกจัดอันดับครับให้เป็นนักคิกบ็อกซิ่งเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์นะครับ อยู่อันดับหนึ่งครับของเดือนมกราอยู่เหนือ เปโตรเซียมนะครับ ในปีนั้นเตะซ้ายครับสิทธิชัยเตะขาครับ สิทธิชัยนี่คิกบ็อกซิ่งก็ดีนะครับ มวยไทยก็ดี อุ้ยเตะก้านคอไปครับ เอียงไปเลยครับ ปินก้า แต่ยังไม่ลงครับ ถือว่ามีการฟิตซ้อมที่ดีครับปินก้ายังไงครับ ขยับเตะขาไป เตะขาไปครับสิทธิชัย เตะซ้ายขึ้นสูงครับ ฝรั่งก็ตั้งฉายาให้ไอ้หนูนักฆ่านะครับ พอเดินสายชกต่างประเทศตั้งแต่ 17 ครับ และมีสไตล์การชกที่ดุดันนะครับ จิตหัวใจสู้เหลือเกินสิทธิชัยคนนี้ครับ แต่ถ้าพูดถึงสิทธิชัยในด้านคิกบ็อกซิ่งครับ ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลกครับ ไม่เป็นรองใครครับ อันดับนี้ก็บ่อยครั้งที่อยู่ในอันดับหนึ่งนะครับ แล้วแต่เดือนแล้วแต่ปีครับ เตะซ้ายไปครับสิทธิชัย เตะตูดครับ ดอกนี้ ปี 2014 นี่บ็อกแม็กก็จัดให้เป็นนักสู้แห่งปีนะครับ แล้วก็มีไฟน็อกเอาท์แห่งปีโดยการชนะอีหลงครับ คอมแบทพีชจัดมาครับ เตะซ้ายไปครับ เตะล่างคืนมา สิทธิชัยนี่มีแข้งซ้ายเป็นอาวุธหลักนะครับ เตะได้หนักหน่วง เตะซ้ายไปครับ สิทธิชัย เตะซ้ายไปครับ ไม่บังเลยครับปินก้า ยังไงครับ ยับไปเตะขาไปครับ สิทธิชัย เตะขาไปครับ เตะซ้ายไป แล้วก็โดนหักเทลงไปครับ
J'ai l'impression que Fabio a besoin de récupérer dans cette reprise-là.
ก็ปัจจุบันก็เซ็นสัญญา ONE Championship ครับ ตอนนี้ก็อยู่หลังอันดับหนึ่งครับ ตัดลำตัวไปครับสิทธิชัย ในรุ่นไลท์เวทนะครับ เตะขาไปครับสิทธิชัย ขยับไปครับ ขยับขยับศอกครับงัดศอกถัดมาลาไปสิทธิชัย สิทธิชัยนี่เป็นนักชกที่เข็มขัดเยอะนะครับแล้วก็ล่าแชมป์มามากมายมีความสำเร็จมากมายครับ ก็ถืออุ้ยแตกเลยครับขนาดใส่ที่กันศอกนะครับเจอศอกงัดทัดมาลาของสิทธิชัยดอกนี้ไปดอกเดียวครับ เลือดนี่ไหลออกมาเป็นทางครับเป็นนักชกจังหวัดบุรีรัมย์ครับสิทธิชัยเมืองมวยครับส่วนปินก้าก็เป็นนักชกชาวฝรั่งเศสครับที่ชื่นชอบมวยไทย มีหัวใจที่รักมวยไทยนะครับปินก้า แต่โดนศอกดอกนี้ไปถึงเลือดครับ ยังไงครับแพทย์สนามจะว่ายังไงแต่โดนไปบริเวณหน้าผากครับ ศอกเดียวนี่เลือดพุ่งเลยนะครับศอกของสิทธิชัย ศอกคมมากครับขนาดมีที่กันอยู่นะครับ แล้วสิทธิชัยครับก็ยังเคยคว้าแชมป์คุลุนไฟนะครับแชมป์อูหลินฟงแชมป์เยอะจริงๆครับสิทธิชัย เป็นเบอร์ต้นๆของโลกครับในคิกบ็อกซิ่ง มาดูกันต่อครับวันนี้เรามาดูกันในรูปแบบมวยไทยนะครับของสิทธิชัย การสับมือชก เหลืออีก9วิครับ เราจะตัดกันมาให้ดูในยกที่3เลยนะครับเตะขาไปครับสิทธิชัยโดนเกี่ยวล่างไม่ลงครับ หมดยกที่3ครับ ยกนี้ก็เรียกเลือดของคู่ต่อสู้ได้ เดี๋ยวมารอดูกันต่อในยกถัดไปเลยครับ มาดูภาพช้านะครับ นี่ครับจังหวะเตะขาไปเตะขาขึ้นมาปินก้า ชัยขวาหน้าไปครับ นี่ครับเตะขวาหน้าไปครับ หน้านี่หงายเลยนะครับโดนก้านคอแล้วเตะลำตัวไปเตะล่างขึ้นมา ปะทะทีต่อทีดอกต่อดอกแข้งของสิทธิชัยนี่เตะ ได้เนื้อกว่าเยอะครับมีน้ำหนักกว่านี่ครับจังหวะเตะซ้ายแล้วโดนกวาดล่างไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในยกที่4เลยครับยกนี้ยกไฮไลท์ของมวยไทยนะครับ มาดูกันนะครับเชื่อว่ายกนี้สิทธิชัยวางแผนวางเกมมาว่าจะเร่งในยกนี้แล้วครับยกที่4
Des petits mots,
มาดูกันต่อในยกที่4ครับ
des petits mots tactiques mais rassurants à la fois.
มาดูกันครับ เตะซ้ายไปครับสิทธิชัยเตะขวามาซ้ายเจอขวานะครับการหันหน้าเข้าหากัน เตะซ้ายไปเจอซ้ายขึ้นมาแล้วก็ยับมาซ้ายไปครับ แต่จังหวะนี้เสียหลักนิดนึงครับ ลุกขึ้นมาได้ ขยับเดินต่อครับต่อยซ้ายแล้วก็แข้งซ้ายครับสิทธิชัย เตะขวามาปินก้าสิทธิชัยมีลูกดักแทงที่ดีนะครับนี่ครับแทงซ้ายไปครับ ลูกแทงแบบไม่จับของสิทธิชัยนี่แทงได้ดีครับ ก็เหน็บซ้ายไปทีหนึ่ง ยังไงครับจังหวะนี้ ก็กดแขนกันอยู่ครับ กรรมการก็เข้ามาแยกครับ ชกถึงถิ่นปินก้านะครับปินก้านี่เป็นนักชกชาวฝรั่งเศส ชกกันที่ฝรั่งเศสครับ แล้วก็บิดเหลี่ยมครับนี่ครับเสียหลักไปเลยปินก้า ยังไงครับเตะมาดึงหลบไปต่างคนต่างหลบครับโดนกันไปปลาย ขยับเดินต่อครับเตะขาไปครับสิทธิชัย ต่อยซ้ายไปแล้วก็แทงซ้ายไปครับสิทธิชัย เตะซ้ายไปครับนี่ครับวัยกำลังห้าวเลยครับ22 ปี ขยับเดินต่อครับสิทธิชัยเตะขาไปครับล่วงแล้วก็เตะไปที่ลำตัวครับลูกนี้เสียเหลี่ยมจัดแล้วครับเสียเหลี่ยมลูกนั้นครับ พอเสียหลักปุ๊บเต็มลำตัวเลยครับปินก้า เตะซ้ายไปครับสิทธิชัย ซ้ายยาวนะครับสิทธิชัย ขยับเดินต่อครับเตะซ้ายไปครับ นี่ครับตอนสิทธิชัยกำลังสดแล้วเตะขาไปครับสิทธิชัย ถีบสองชั้นไปครับสิทธิชัยปินก้าชักนิ่งครับเตะขาขึ้นมาไม่โดน ดูพลังแข้งซ้ายของสิทธิชัยนะครับเตะซ้ายไปครับ เนี่ยครับฝรั่งเขายังยกย่องสิทธิชัยนะครับว่า สิทธิชัยนี่เป็นนักชกที่เก่งมากครับ คือในประเทศไทยควรได้รับการยกย่องมากกว่านี้ครับเหมือนพวกบัวขาวซูเปอร์บอลครับเตะซ้ายไปอีกแล้วสิทธิชัย ขยับเดินต่อ ไงยึกหลอกทีนึงเตะซ้ายไปที่ลำตัวครับ เต็มเต็มลำตัวเตะขามาไม่โดนครับเนี่ยครับแล้วก็ดักแทงซ้ายไปอีก ดูจะไม่ทันอาวุธสิทธิชัยนะครับปินก้าเตะขาไปครับเนี่ยครับสิทธิชัยนี่เลือกออกเน้นๆทุกดอกครับ สลับการมาเตะขาครับปินก้ายับไปโดนถีบยันไว้เตะขาไม่โดนครับจังหวะนี้หันหลังให้เจอเตะตูดไปบางๆเนี่ยครับ สิทธิชัยตอนนั้นครับแข้งซ้ายนี่จัดมากครับ และร่างกายที่สดฟิตเปรี๊ยะครับเตะขามาบางๆเตะซ้ายสูงครับ ยังติดการ์ดอยู่ปินก้าพยายามจะเตะซ้ายต่อยซ้าย ยังไงครับยับมาแล้วก็แทง ครึ่งแข้งครึ่งเข่าไปครับสิทธิชัยเตะซ้ายไปครับเจอเตะล่างขึ้นมาเข้าในยังไงครับดันเข้าเชือกไปสิทธิชัยเหลืออีก5วิของยกที่4ครับ มาดูกันต่อครับหมดยกที่4แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อในยกที่5ครับยกนี้ก็สิทธิชัยก็ดูเหนือกว่าชัดเจนนะครับ โดนแข้งโดนเข่าไปหลายดอกครับปินก้ามาดูภาพช้าชัดๆครับเนี่ยครับจังหวะเตะซ้ายของสิทธิชัยแล้วก็ต่อยซ้ายหน้าหงายไปเลยครับเต็มปลายคางนะครับดอกนี้ แต่ยังลุกขึ้นมาได้เตะมาดึงหลบครับเตะไม่โดนต่างคนต่างดึงได้ครับจังหวะนี้ เตะซ้ายไปที่ท่อนขาของสิทธิชัยครับ นี่ครับก็มีการคัดเลือดครับ โดนศอกของสิทธิชัยไป มาดูกันต่อของ ยกสุดท้ายของมวยคู่นี้ครับ ใครจะเป็นผู้ชนะ3นาทีสุดท้ายครับปินก้าขยับเดินเข้าหาสิทธิชัยจะจระเข้ฟาดหางครับไม่โดน ถีบยันไว้สิทธิชัยเตะซ้ายไปเจอหมัดขวามาไปปลายเตะขาไปเตะขาไปปินก้าเตะซ้ายไปสิทธิชัย ยับขวาไปเตะกันนับแลกแข้งกันแล้วเตะขาไปครับ ปินก้า เตะขามาสิทธิชัยก็ยกบังครับเตะขาขึ้นไป ยังไงครับกระโดดสลับเข่าครับสิทธิชัยสวยครับลูกนี้เข้าด้วยนะครับ แต่ยังไม่จ่าเท่าไหร่แล้วกดแขนกดคอไว้ครับสิทธิชัยดันเข้าเชือก กรรมการแยกก่อนครับ มาดูครับ นี่ครับศอกกลับครับยกสุดท้ายโชว์แล้วครับมีรายงานออกมาครับ เพราะว่าคะแนนนำค่อนข้างขาดนะครับเตะซ้ายไปอีกครับสิทธิชัยถีบยันหน้าขาไว้ เตะมาไม่โดนครับ แล้วก็เข้าใน ยังไงครับ ประกบในก็ ยัง ตีกันบางๆครับ ให้กรรมการแยกก่อน ยังไงครับกรรมการก็สับมือชกต่อเตะซ้ายไปครับแล้วก็พับคาแล้วก็กอดก่อนครับจังหวะนี้ ตีหน้าขาไปครับปินก้า สิทธิชัยเป็นนักมวยที่มีหัวจิตหัวใจสู้นะครับมีพลังแข้งซ้ายที่หนักหน่วงและมีลูกดักแทงที่ดีครับ ต่อยขวามาครับเตะขามาเตะซ้ายขึ้นไปสิทธิชัย เตะขามาครับถีบยันไว้สิทธิชัยปินก้าก็ไล่เตะขาครับ แล้วก็โดนสลับขาถีบไปครับปินก้า อย่างไรครับสิทธิชัยก็ถอยคุมเกมแล้วครับเตะขาไปหมัดซ้ายไปแล้วก็ยับไว้ เตะซ้ายก้านคอครับจังหวะนี้แต่ยังไม่ลงครับติดการ์ด ก็ สู้เต็มที่ครับปินก้าแทงซ้ายไปแทงซ้ายขึ้นมาหักเหลี่ยมไม่ลงครับจังหวะนี้เหน็บกันไปบางๆ กรรมการแยกก่อนนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ สิทธิชัยกำลังฮอตเลยนะครับกำลังขึ้นมาลุงสุดขีดห้าวสุดขีดครับ ฝรั่งก็ถึงตั้งฉายาว่าให้หนูนักฆ่าครับ ตอนเด็กๆยังหน้าเด็กๆหน้าอ่อนๆนะครับแต่เดินชนเดินบู สุดๆครับสิทธิชัย ยังไงครับปินก้าเดินมาโดนเตะขาพี่ครับโดนถีบยันไว้สิทธิชัย ขยับเดินนะปินก้านี่ครับมาดิดกระโหลกครับอุ้ยซ้ำไปเตะหน้าดอกนี้ครับ อย่างนี้ไม่สวยนะครับสิทธิชัยก็ยิ้มครับ แต่ก็ ไม่ได้เตะแรงครับกรรมการก็เตือนว่าอย่าใช้ครับจริงๆดอกนี้นี่ควรให้คู่ต่อสู้ถีบหรือเตะมาก่อนนะครับแล้วจับขาถึงใช้มาดีดกระโหลกได้ แต่สิทธิชัยก็อยากโชว์เต็มที่ครับ เพราะรู้ตัวว่าชนะแล้วครับแล้วไปชกต่างแดนด้วยครับก็หมดยกที่5ครับ ก็ขอโทษขอโพยกันไปครับแต่ลูกนี้ไม่งามนะครับซ้ำอย่างนี้เตะหน้ากันอย่างนี้ครับ ก็มารอดูการชูมือครับใครจะเป็นฝ่ายชนะคะแนน
Rendu par Monsieur Daniel Allouche.
เดี๋ยวมาดูภาพช้าอีกรอบนึงครับ จังหวะนี้ครับ นี่ครับ กระโดดสลับเข่าสองชั้นนะครับสิทธิชัย เตะขามาแยบขึ้นไปเตะซ้ายครับนี่ครับ ติดการ์ดนะครับถ้าไม่ติดการ์ดก็มีหวังก็ล่วงครับม้าดีดกระโหลกไปครับ
Et voilà.
แต่มีการตามน้ำนิดหนึ่ง
Pied à Saenchai, mais Saenchai n'a pas réussi à surprendre Fabio avec des coups de pied à Saenchai.
แต่ก็ ขอโทษขอโพยกันไปครับจังหวะ
Alors c'est pas quand même Sitthichai qui allait y arriver.
ติดพันครับ จังหวะนั้น
C'est clair.
ก็ไม่น่ามีปัญหาเป็นสิทธิชัยที่ชนะ คะแนนไปได้อย่างเอกฉันท์ครับ
Et voilà, vainqueur Sitthichai, vainqueur logique, grande soirée.
ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็น